ผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อ่า วันนี้ครับผมมาอยู่กับเกมโปเกซาก้าอีกแล้วนะผม ก็วันนี้นะผมก็จะมา บอกสายฟรีกันนะ ว่า ตีแสนหนึ่งนี้ไม่ยากนะผมสำหรับสายฟรี อ่าผมก็เป็น วี พี หนึ่งนะครับผม ก็คือเติม ยี่สิบเก้า บาทเอาไคริวนั่นแหละครับผม ก็คือ นี่ครับผมอย่างแรกเลยนะ ไปแนะนำ part กันก่อนนะ part นี่ก็เพิ่มเยอะอยู่พอสมควรนะ มันก็มันก็เพิ่มอยู่นะครับผม เพิ่มอัตราคริ เพิ่ม speed เพิ่ม เลือดของผมของทั้งทีมนะ สำหรับอันนี้ก็คือหาได้จากการหลอมนะครับผม การหลอมการดินแดนคิวการอะไรนะครับผม ก็สามารถเก็บได้เลยก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้นะผม แล้วก็อย่างที่สองนะผม โปเกมอนไว้ที่หลังนะ โปเกมอนนะผม เอ้ยหนังสือโปเกมอนนะ ก็คือจะตามบทนะผม แล้วก็จะบวกตามนี้เลย มีหลายอย่างนะผม ผมจะขอพูดเร็วๆหน่อยละกัน โอเคครับผม อย่างที่สาม ก็คือเราต้องขยันเล่นนะ เราต้องขยันเล่นนะผม ก็คืออันนี้นี่ ผมอัพ ตันหมดแล้วนะ โอเค เฮ้ย นี่ผมมันจะตันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือไม่สามารถต้องรอเวลก่อนนะ แต่อันนี้ผมยังไม่ตันนะ ไคริวผมก็ ตันแล้วนะ ต้องรอเวลสามห้า โอเค นี่นะผม ก็คือผมปั้นแค่สองตัวนะ แต่ผมจะปั้นอีกสองตัวให้ดูแล้วกัน นี่ ผมรักผมแนะนำนะผม หาใช้นี่นะ ของแต่ละตัวของ เอส อาร์ นะ สำหรับสายฟรีที่ไม่มี เอส เอส อาร์ สำหรับผมก็คือหาจากกิจกรรมนะผม กิจกรรมต่างๆที่มันจัดให้นะ อันนี้ก็มีอยู่นะ กิจกรรมนี้ ก็คือแจก เอส เอส อาร์ ใช้นี่เหมือนกันนี่ ก็เพื่อนๆไปเล่นกันนะครับผม อ่ะ ผมจะโอนให้ดูเลยแล้วกัน เพราะว่าสองตัวเนี้ยผมไม่ได้ใช้นะ แต่ผมจะเอาโอนกีราดอสนะผม ใช้นี่เนี่ยโอนให้ อ่า โอนให้เกงก้านะผม ใช้นี่เหมือนกัน เราไปดูเลย ก็คือถ้ายิ่งเยอะมันก็ยิ่งใช้เพชรนะครับผม แต่ถ้าน้อยมันใช้เงินนะ โอเคผมโอนแล้วถ่ายทอดสด เอ้ย ถ่ายทอดสดบ้าเลย ถ่ายทอดนะผม หกร้อยเพชร ปืดนะผม ถ่ายไปแล้ว ไปตรวจสอบกันนะผม นี่กีราดอสเป็นเวลหนึ่งหมดแล้ว โอเค นี่นะผม เกงก้าผม สามสามแล้วนะ ตีหกพัน แล้วผมย้ายเข้าค่ายก่อนแล้วกัน ที่ผมเอา อ้าว วันนี้มันค่ายสองนี่หว่า ที่ผมเอาเกงก้าเพราะว่าผมจะทำเมกาเลยนะ โอเค สำหรับสายฟรีก็ทำได้นะ แต่ยากหน่อย อ่า คุยเอาเรื่องนี้กันก่อนละกัน มันอยู่ที่แผ่นซีดี อันนี้มันคือมันคืนใช่ไหม มันคืนหมดเลยนะ เฮ้ย เราลืมกดดูนะว่ามันคืนอะไรมั่ง แต่ช่างมันครับ เกงก้าเนี่ย ก็อยู่ที่สปีดโจมตีเนี่ย เอส เอส เลยนะ แต่ Attack โจมตีเนี่ยน้อยครับ ส่วนมากจะเน้นสกิลนะ เกงก้า เกงก้าถ้าเน้นสกิลอย่างนี้ก็ต้องมีซุกซนนะครับผม โอเค สำหรับหลักๆนะผมที่จำเป็นต้องอัพนะ ก็คืออันนี้มันอัพได้อยู่แล้วนะผม ก็คือดาว ดาวนี่ ดาว เอส เอส อาร์ ดาว เอส อาร์ เนี่ย สามารถใช้เยลลี่อัพได้นะผม เยลลี่ม่วงนั่นเอง โอเค ก็คือผมจะบอกแล้วกันว่าหลักๆเนี่ย ก็คืออัพเวล อัพสกิลนะผม แล้วก็แผ่นซีดีนะ ก็คืออัพไปเลยนะผม แผ่นซีดี แล้วก็จะมีไอเทมนะผม ก็คือใส่ไปเลยนะผม ใส่ให้ไปเลยนะ ไม่ต้องดองนะผม แล้วก็อันนี้ก็คือรีหานะผม ก็คือถ้ามันอยู่ในระดับ อันเนี้ยนะ ถ้ามันอยู่ในระดับ คอลเลกชันมือใหม่เนี่ย มันจะเปิด คอลเลกชัน นี้ด้วยนะครับผม ก็คือต้องขยันนะผม ต้องขยันเล่นนะ โอเค แบบอย่างนี้นะผม ก็คือเราไม่มีเราก็ไปตะลุยด่านนะผม กวาดล้างเอา อย่างนี้นะผม อ่ะอันนี้คือหมดนะ ก็คือประมาณนี้ ก็ผมบอกเลยว่าสายฟรีก็ขึ้นแสนได้ไม่ยากนะผม อันนี้คือผมยังอัพไม่สุดนะ ก็คือประมาณนี้แล้วกัน สำหรับสายฟรีนะครับผม อืม ไม่มี ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวนะ ก็คือต้องขยันเล่นนั่นเองนะผม ขยันกับเก็บเวล ขยันเก็บเวล ขยันอัพพาร์นะผม ขยันหาของเนี่ย สายฟรีก็ไม่แพ้แน่นอนนะผม สำหรับ อี พี หน้าเนี่ย สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะผม รอติดตามชมนะ สำหรับ อี พี นี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผม คลิปนี้คือไม่รู้ว่ามีสาระอะไรหรือเปล่านะ คือมันจะมั่วๆหน่อยนะ ผมแค่จะมาบอกว่าสายฟรีก็ไม่ต้องเสียใจนะ เกมนี้มันไม่ได้สายฟรีไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะผม ก็สามารถลุยกันต่อได้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดีครับ